คาร์ล เซแกน นักดาราศาสตร์นักสื่อสารวิทยาศาสตร์และกวีแห่งจักรวาล บทนำ เสียงสะท้อนแห่งดาวเคราะห์และดาราจักร สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ คาร์ล เซแกน นักดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ด้านอวกาศ และผู้สื่อสารวิทยาศาสตร์ชั้นนำ ผู้ทำให้คนทั้งโลกได้ตระหนักถึงความงดงามของจักรวาล และเข้าใจตำแหน่งแห่งที่อันแสนเล็กของมนุษยชาติ ภายในหมู่ดาวนับล้าน ชีวประวัติ จากเด็กที่หลงใหลในดวงดาวสู่ผู้เปิดเปลือกจักรวาลให้คนทั้งโลก คาร์ล เอ็ดเวิร์ด เซแกน เกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ที่บรุกลิน นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ตั้งแต่เด็กเขาได้หลงใหลในดวงดาว ชื่นชอบการอ่านหนังสือด้านวิทยาศาสตร์และนิยายวิทยาศาสตร์ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขามุ่งเข้าสู่วงการวิทยาศาสตร์ คาร์ล เซแกน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี และปริญญาเอกทางด้านดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยชิคาโก ต่อมาเขาทำงานวิจัยที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล และเป็นทั้งอาจารย์และนักวิทยาศาสตร์ ที่มีอิทธิพลต่อวงการศึกษาจักรวาลอย่างยิ่ง ผลงานและบทบาทสำคัญ สะพานเชื่อมวิทยาศาสตร์สู่สาธารณะ หนึ่ง การสื่อสารวิทยาศาสตร์ผ่านสื่อมวลชน เซเกนเป็นที่รู้จักจากรายการโทรทัศน์ชุด Cosmos A Personal Voyage หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเขาร่วมสร้างและเป็นผู้บรรยาย รายการนี้ถูกฉายไปทั่วโลกและทำให้คนทั่วไปเข้าใจเรื่องราวของจักรวาล วิวัฒนาการของชีวิต และประวัติศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ได้อย่างสนุกสนานและลึกซึ้ง สอง งานเขียนที่ยกระดับการรับรู้ทางจักรวาล ผลงานเขียนอย่าง Cosmos หนังสือ The Dragon of Eden และ Pale Blue Dot เป็นตัวอย่างของการใช้ภาษาที่สวยงาม จนวิทยาศาสตร์กลายเป็นบทกวีของความรู้และความเข้าใจ Pale Blue Dot จุดสีฟ้าจางๆ เป็นวลีอันโด่งดังที่มาจากภาพถ่ายโลกจากระยะไกลมาก โดยยาน Voyager หนึ่ง เซเกนใช้ภาพนี้เป็นสัญลักษณ์ให้มนุษย์ตระหนักถึงความเล็กจ้อยของเราบนเวทีจักรวาล และกระตุ้นให้เกิดความสมานฉันท์ในการรักษาโลกใบนี้ สาม งานวิจัยและโครงการสำรวจอวกาศ เซเกนมีบทบาทสำคัญในโครงการอวกาศของสหรัฐ เขาเป็นที่ปรึกษาให้กับนาซาและมีส่วนร่วมในภารกิจสำรวจดาวเคราะห์ เช่น ยานไวกิ้งสำรวจดาวอังคาร และยานวอยเอเจอร์ ในการส่งข้อความของมนุษยชาติสู่ห้วงอวกาศ เขาวิจัยชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ดาวอังคารและดาวพฤหัส ช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับภูมิอากาศ และสภาวะแวดล้อมของดาวเคราะห์ต่างๆ ปรัชญาและแนวคิด หนึ่ง ความอ่อนน้อมถ่อมตนในจักรวาลกว้างใหญ่ เซเกนเน้นความอ่อนน้อมถ่อมตนของมนุษย์ต่อจักรวาล เราเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆท่ามกลางห้วงอวกาศอันไร้ขอบเขต สิ่งนี้กระตุ้นให้เราถามคำถามใหญ่ๆ เช่นมนุษย์คือใคร เรามาจากไหน และเราจะเดินไปทางไหน สอง พลังของวิทยาศาสตร์และเหตุผล เขาเป็นผู้สนับสนุนการใช้เหตุผลและการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อตอบคำถามสำคัญในชีวิต เขาต่อต้านการเชื่อถือโดยขาดการตรวจสอบและสนับสนุนการคิดเชิงวิพากษ์ สาม ความรับผิดชอบต่อโลกและอนาคตของมนุษย์ ในฐานะที่โลกเป็นจุดสีฟ้าจาง เซเกนเรียกร้องให้เราเข้าใจว่า เราไม่มีที่อื่นให้ย้ายไปง่ายๆ ภาวะโลกร้อน สงคราม และความขัดแย้ง ควรถูกแทนที่ด้วยการร่วมมือกันในฐานะสปีชีส์หนึ่งเดียว อิทธิพลและมรดกทางปัญญา คาร์ล เซเกนเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แต่แนวคิดและผลงานของเขายังคงสถิตอยู่ในวงการวิทยาศาสตร์ การสื่อสารและวัฒนธรรมโลก นักวิทยาศาสตร์และผู้สื่อสารวิทยาศาสตร์รุ่นหลัง ต่างได้แรงบันดาลใจ จากวิธีการอธิบายจักรวาลอย่างจับใจของเซเกน รายการและหนังสือคอสโมสได้รับการสานต่อ โดยนิวเดอะแกสไทสัน และทีมงานคนอื่นๆ ที่ยังคงสานความมุ่งมั่น ในการทำให้วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องเข้าถึงได้สำหรับทุกคน บทสรุป กวีนิพนธ์แห่งดาราจักร คาร์ล เซเกน คือกวีผู้ร้องขับกล่อมจักรวาล ด้วยภาษาวิทยาศาสตร์ เขาพามนุษย์เดินทางสู่ขอบฟ้าแห่งความรู้ สอนให้เรารู้จักสงสัย ตั้งคำถาม และซาบซึ้งกับความลี้ลับ ที่เราอาจไม่มีวันเข้าใจอย่างสมบูรณ์ หากแต่ความพยายามในการทำความเข้าใจนี้เอง ที่ทำให้การมีชีวิตอยู่บนจุดสีฟ้าจางๆแห่งนี้ มีความหมายและงดงามอย่างยิ่ง